ฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม เอ่อ Flat Zombie อะไรสักอย่างนี่แหละครับผมนะ ผมขออนุญาตไปดูก่อนลืมละโอเคผม Flat Zombie นะนี่ F L A T แล้วก็เขียนว่า Zombie นะครับผม <coughs> เกมนี้ผมเป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่สมัย เอ่อ เกมนี้มานานแล้วผมมันน่าจะประถมเลยแหละนะครับผมเกมนี้ สมัยประถมนู่นเลยผมแต่ว่าผมไม่เคยเล่นผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเมื่อตอนมสองมสามเนี่ย ผมไปเจอเพื่อนแนะนำมาเห็นเขาเล่นก็เลยอยากเล่นบ้างนะผมเกมนี้ แต่เนื่องจากว่าเกมนี้ผมอันนี้คือเป็นเป็นแบบเวอร์ชันปัจจุบันเลยนะผม อยู่ๆก็ผมภาษามันเป็นแบบพวกภาษาแบบ อ่านไม่ออกนะผม เดี๋ยวผมผมก็พอเข้าใจนะว่าแต่ละตัวมันเพราะผม ส่วนไอ้ข้างล่างขาวนะผมข้างล่างขาวจะเป็นแปลว่ากดออกนะผมไม่รู้กากบาทก็คือกดออกอะไรครับผม ส่วนไอ้ข้างบนนะผมจะเป็นไอ้นี่ เป็นคำว่า play ผมคือเล่นนั่นเอง ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวลองเข้าไปก่อน อ๋ออันนี้คือเป็นเหมือนสถิตินะผมว่าผมคือใครว่าใครทำว่าใครทำเวลาได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยในแต่ในแต่ละด่าน อันนี้แปลว่าลงบันไดแล้วผมเพื่อไปสู้กับซอมบี้ลงไปทีละชั้นทีละชั้นนะผมต่อเนื่องไม่มีวันหยุด อันนี้ก็ในโรงพยาบาลนะผมอันนี้ก็ได้เป็นแต่ว่าเข้าห้องนะผมเข้าห้องไปยิงซอมบี้นะผม อันนี้ก็จะเป็นลูกกรงนะผมแบบว่าใคร ถ้ามีลูกกรงเนี่ย อย่าให้ซอมบี้พังนะอย่าให้ซอมบี้เข้ามาถึงตัวเราไม่งั้นเกมจะแพ้นะผม อันนี้แบบว่าเป็นโหมดฝึกนะแบบว่าฝึกยิงปืนปืนนี้ใช้ยังไงปืนนี้ปืนอะไรเงี้ยผม อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นด่านร้านค้านะผมคือเหมือนแต่ว่าเราต้อง เดินร้านค้าไปเรื่อยเพื่อยิงซอมบี้ผมแล้วก็ค่อยอะไรสู้กับซอมบี้ อันนี้ก็คือเราต้องยิงซอมบี้นะผมแล้วเราว่ามันจะมีผู้รอดชีวิตวิ่งมานะผมเราอย่ายิงผู้รอดชีวิตถ้าเกิดยิงปุ๊บเกมจะ over ทันทีผม อันนี้ก็เป็นการสู้ซอมบี้บนสะพานนั่นเองนะครับผม เนี่ยผม ก็จะมีทั้งหมดแปด แปดให้เราเล่นแบบทั้งหมดแปด แปดแบบนั่นเองผมแปดด่าน
โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาที่หน้าหลักของเกมหน้านี้ของเกมนะครับผมเป็นหน้าที่ให้เราเลือกด่านนะครับผม อ๋อผมพูดไปครับอันนี้มาเป็นในนี้ผมเป็นแต่ว่าสุ่มปืนนะครับผมว่าเราจะได้ปืนอะไรมาเล่นนะครับผมถ้าเกิดได้ปืนกากๆหรือผมก็ไม่รู้นะคือสมมติว่าเกมมันจะสุ่มให้เราแล้วเราก็ต้องเล่นปืนนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะผม แล้วเราชอบปืนแล้วเราออกจากเกมไปเงี้ย มันจะเปลี่ยนปืนให้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดได้ปืนแบบเดิมๆที่เราสุ่มตอนแรกๆอ่ะมันจะไม่ได้นะผมมันจะเปลี่ยนให้ คือมันก็สุ่มไปเรื่อยๆแหละว่าเราจะได้ปืนอะไรเราก็ไม่รู้นะผม โอเคผมอันสุดท้ายนี่คือจะเป็นด่านทดสอบนะผมทดสอบแบบว่าให้เราเล่นแบบชิวๆนะผมแบบว่าทดสอบปืนนะผมแล้วก็เกมด่านที่โกงมากกันนะ ยิงรัวๆได้เลย เราตั้งค่ากระสุนแต่ว่าไม่จำกัดก็ได้นะผมมันดีนะผมเล่นแบบนี้ โอเคผมก็ผมจะมาลองเล่นอันแรกให้ดูดีกว่าวันนี้ โอเคนั่นแหละปัญหาคือมีเน็ต นะ อืมไม่ใช่ โอกาสเราจะเอาซอมบี้แบบขนาดไหนเนาะผมเล่นผมจะตายเนี่ยดูตังค์ผมดิ ผมแอบผมเล่นไปตั้งนานแล้วผมเลยผมเพิ่งมาถ่ายนะผมโอเคผมไปเริ่ม เวลที่ยี่สิบสี่ โอ้โหจะตายแล้ว ไม่ โอเคผมหมดแล้ว พอดีของผมเล่นตามเลเวลนะผมบอกไปซอมบี้จะยิ่งโหดขึ้นนะผมถ้ายิ่งปรับอย่างเงี้ยผมซอมบี้ก็ยิ่งมาเร็วขึ้น ผมก็จะตายนะซื้อฮิวก็เปลืองตังค์ โอเคซื้อเพิ่มชีวิตแล้วกัน หมาเนี่ยเสร็จแล้วได้แล้ว ไม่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  โอ้ไม่ โอ้เรียบร้อย ผมมีปืนแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ดูนานเลย อีกทางเดียวแล้วผมต้องตายแล้วกลับไปเล่นเวลใหม่แน่เลยโอเคงั้นผมยอมตายไม่ โอเค เล่นใหม่ดีกว่า สกอร์ทำได้ แล้วทีเนี้ยปัญหาคือเวลาเราเล่นแพ้อย่างนี้ผมปืนมันจะถูกลบด้วยนะ โอ้ใช่ปืนผมไปแล้ว ถ้ากลับไปเล่นใหม่อย่างนี้โอ้สวยเลย เนาะเล่นแบบเล่นแบบนี้มันจะงงงิดนี้เลยผม ผมกลับไปเวลหนึ่งไปเลย คือเกมหลักเนี่ยเขาจะให้ปืนเรามาสองปืนผมเป็นปืนพกหนึ่งปืนแล้วก็ปืน เอ เค นะผมหนึ่งปืนนะผม ถ้าเกิดเลยได้ปืนอาวุธอื่นอะไรเงี้ยผมเราก็ต้องแบบว่า คอยยิงซอมบี้เพื่อเก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อนะผมไปซื้อไปซื้อมาแบบนั้น ธนูนั่นน่ะมันไม่ยอมลบให้ผมนะผมซื้อมาตั้งนานแล้วไม่รู้เป็นไร แต่ลบปืนแต่ลบปืนพวกดีๆอย่างพวกอย่างปืนไรเฟิลอะไรเงี้ย เดี๋ยวได้ซอมบี้โหดด้วยก่อน เขาปรับยังไงนะให้ซอมบี้เอามือบังหน้าแล้วยิงทีกว่ามือจะขาด สุดยอดเลย หมดแล้วรอครับผม เดี๋ยวนี้เกมปรับอะไรโหดขึ้นนะผม ลองใช้ธนูบ้างดีกว่า อย่าให้ธนูโดนลบเลยสะไม่ลบไม่ลบ อืม อืม ขายยากกว่าเดิม เฮ้ย เฮ้ย นี่ซอมบี้มีซอมบี้มีความอึดด้วยนะแบบว่ายิงไปเรื่อยๆก็ยังไม่ตายนะ ถ้ายิงขาไปยิงขาขาดเนี่ยมันก็ยังมีแรงคานนะ โอเครอ ไม่ได้ละขาขาหักแล้วยิงขาขาด เร็วๆมัน อืมซ้ำหน้าเอาอีกทีดีวะ อีกทีดีวะละครับ โอเคหมดละ โอเคนะผมมาต่อกันที่เวลที่สามเลยนะผม ไปอะไร ไถ่ ไม่ตาย อืมอะไร ตู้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  โอ้ อืม อืม กีแนโร่กับฮอกอายต้องมาแล้ว อี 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 อืม โอ้ยขายากจริงเลย โอ้โนโอ้โน โอ้ อะไร อืม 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 Double double สองทียังไม่ตายเลยก็ดูผมต้องสามทีอ่ะ เข้าหน้า ซอมบี้อึดกว่าเดิมเมื่อก่อนอีกอะ อะไร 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 รอยอยอ ยอ ยอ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  แต่งหลังให้ เรียบร้อย ยิงเล่นเลย เราใช้ เอ เค มั้งได้เปลี่ยนละ เรียบร้อย สิบเจ็ดตัว เออ โดนแล้ว อือ โอ้ตาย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  ยิงใส่เลยไหม เลือดเราก็มีการเพิ่มถ้าเกิดเราหยุดเราสามารถหยุดการโจมตีของซอมบี้ได้นะ ประมาณสิบกว่าหลอดมั้งถ้าเราเหลือห้าหลอดแล้วสมมติว่าตีเราอีกทีนึงเริ่มมาเหลือสี่ มันก็จะกลับมาอย่างนี้อยู่ ไปเรื่อยๆนะไม่ไม่มีวันหยุด เลือดหมายถึงเลือดนะ ปักอ่าจิ้มฟันจิ้มหน้าจ้วง จ้วง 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 โอเคหมดละ
เออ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 ไปต่อไปต่ออีกเลเวลห้ากันแล้วกันผม โอเคขอโทษไม่ได้ตั้งใจ แบบนี้เลยแบบนี้เลย ขอโทษสำหรับผมขอโทษ เด้ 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 เอาดิ เอาดิ เนี่ย เอาเลย อืม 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 เรียบร้อย หมดแล้วนะครับผม ออกมาจากไหนวะ ไม่มั่นใจ <laughs> เมื่อกี้แหละ เกมมันชอบเป็นไงบางทีซอมบี้ตายซอมบี้มันจะปิวนะไม่รู้เป็นอะไรปิวขนาด เออเรียบร้อย โอ้ยังไม่ตายเว้ย อืม ยิงจนหัวขาดเลยอะ มีเดี๋ยวนี้ซอมบี้มีการชักดิ้นชักงอด้วยเหรอเมื่อก่อนไม่มี โอเคครับผมวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับผมก็ส่วนในโหมดอื่นนะผมก็ว่าจะไม่ว่าจะเอาไว้รีวิวตอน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 ถัดไปนะผม นะผมตอน อี พี ถัดไปก็ติดตามเอาเองนะผม ก็ตอนนี้ผมเล่นโหมดลงบันไดไปนะผม ทีละขั้นทีละขั้นนะต่อไปผมจะเล่นต้องไปเล่นโหมดอยู่ในโรงพยาบาลนะผม โอเคครับผมก็วันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตาม part ต่อไปแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ครับสวัสดีครับทุกคน